汉语教程第3版第一册上。หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่ 3 เล่มที่ 1A 第8课 苹果一斤多少钱 บทที่ 8 แอปเปิลกิโลละเท่าไหร่ 课文 บทเรียน 在买水果 ขณะนี้กำลังซื้อผลไม้ A 您好，你买什么 สวัสดีครับ คุณจะซื้ออะไร B 我买水果。苹果一斤多少钱 ฉันซื้อแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกิโลละเท่าไหร่ A 6块 6 หยวน B 6块太贵了，便宜点吧 6 หยวน แพงจังเลย ลดราคาหน่อยเถอะ A 你要多少 คุณจะซื้อเท่าไหร่ B 来五个吧 เอาห้าลูกแล้วกัน A 还要别的吗 รับอย่างอื่นไหมครับ B 橘子怎么卖 橘子怎么卖 ส้มขายยังไงครับ A ปลาควายโลละ8หยวน B 要两斤八一共多少钱เอา2โลทั้งหมด ราคาเท่าไหร่ A 一共21块3毛你给21八ทั้งหมด21หยวน3เหมาคิดคุณ21ถ้วนถ้วน B 好给你钱ตกลงนี่ครับเงิน A 这是50找您29块คุณให้มา50ผมทอนให้29นะครับ เซิงฉือคำศัพท์ใหม่ ข้อ1หมาย ซื้อ 2สุยกัว ผลไม้ 3ผิงกัวแอปเปิล 4จีน1จีนเท่ากับครึ่งกิโล กงจีน กิโลกรัม 5ตัวสาว เท่าไหร่ ตัว มาก สาวน้อย 6ควายเหยียน หยวน เงินตราของประเทศจีน เจียว เหมา เศษส่วนของหยวน1เหมาเท่ากับ 10% ของ1หยวน เฟิน1เฟินเท่ากับ 1% ของ1หยวน 7 กุ้ย แพง 8 ไท่ เลอ เกินไปแล้ว 9 เพียนอี ลดราคาหน่อย ถูกลงหน่อย 10 อี้เตียเนอะ เล็กน้อย 11 ไหล ในที่นี้แปลว่าซื้อ 12 ปา เถอะ ใช้เป็นบทสรุปต่อท้ายคำพูด 13 หาย ยัง 14 เปียเตอ อย่างอื่น 15 จุ๋ยจือ ส้ม 16 เจิมเมอ อย่างไร 17 ไม่ ขาย 18 เลียง 2 19 อีก้ง ทั้งหมด 20 เกย ให้คุณ 21 เจ้า ทอน จู้ซื่อข้อสังเกต ปาใช้ลงท้ายคำพูดที่เป็นบทสรุป 1 ไท่กุ้ยเลอ เพียนอีเตียนเหอะปา แพงจัง ลดราคาหน่อยเถอะ 2 หนีเกยเอ้อสือเอ้อปา คุณจ่าย 22 ก็แล้วกัน ข้อ 2 เมื่อใช้นำหน้าลักษณะนาม ให้ออกเสียงเป็นเหลี่ยง ตัวอย่าง เหลี่ยงเก้อหม่านโถ เหลี่ยงเก้อเหยิน เหลี่ยงจิน ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ